เอาละครับกลับมาสู่เบรกที่ 2 ครับ กับรายการ mLOVEscene รายการสำหรับคนรักคนบันเทิงและรักความเร็วนะฮะเพราะวันนี้เราอยู่ที่ Motor Sport Land แดนเนลมิตนั่นเองนะฮะเป็นสถานที่ขับโกคาร์ทนะครับ อยู่กับนี่ครับ คุณโต้งทูพี South Side Phuket นะครับ แล้วก็อาจารย์โตสวัสดีครับ นะฮะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้พาลูกศิษย์มาฝากคนหนึ่งนะครับการเล่นโกคาร์ทเริ่มต้นที่อุปกรณ์ก่อนเราต้องมีอะไรบ้างนะจริงๆแล้ว
เริ่มแรกเลยนอกจากอุปกรณ์เราต้องมีกล้ามเราต้องมีความฟิตก่อนเลยครับ
เพราะว่าคือหลายคนคิดว่าเฮ้ยมาเล่นโกคาร์ททำไมไม่แบบอย่างอื่นเนี่ยเวลาเราไปเช่าชั่วโมง2ชั่วโมงโกคาร์ทมา10นาทีเฮ้ยจะไหวเหรอ10นาทีจะพอเปล่า สรุปว่า10นาทีนี้
คุณหายใจทันหรือเปล่าเพราะว่าเวลาขับเนี่ยเรากั้นหายใจขับเพราะว่ามันตื่นเต้นมันเสียวมากอยู่แล้วฉะนั้น10
ไหว ทันหรือเปล่านะฮะ
นาทีถ้าคุณไม่หายใจเลยเนี่ยอาการหนักครับ
อาการหนักเลย
<laughs> อาการหนัก
บอกเลยว่า3รอบก็เหนื่อยแล้วนะฮะเพราะ10นาทีเนี่ยถือว่าก็ถ้าไหวก็เอาไป10 นาที
ใช่ ใช่อุปกรณ์ safety อย่างแรกเลยที่กันหัวเรากระแทกพื้นก็จะเป็นหมวกกันน็อกครับอันนี้ก็จะเป็นหมวกธรรมดานะครับถ้าเป็นดีๆหน่อยก็จะเป็น homologate มีกันไฟมีอะไรก็แล้วแต่ครับผมทีนี้
ก็คือเสื้อ ต้องกันไฟด้วยเดี๋ยวลองไฟแช็กมาจุดดู
เอ้ย
<laughs>
โกคาร์ทตามมาตรฐานโลกนะปัจจุบันเนื่องจากเครื่องยนต์และตัวรถมันมี safety มากพอ
ที่ไม่ต้องใช้เสื้อกันไฟแล้ว
เราไม่ต้องใช้กันไฟแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรายการระดับโลกก็ไม่จำเป็นต้องมีกันไฟเลย
ครับ ถือว่ารอดไปนะฮะ
ชุดก็ควรจะเป็นชุดที่มีรัดข้อมือรัดข้อเท้าครับ ขาบานเนี่ยไม่แนะนำทีนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับ
รองเท้านะฮะแบบอย่างดีเลย
รองเท้าควรจะเป็นส้นปาดครับ
รองเท้าส้นปาดคือการขับรถเนี่ยรองเท้าส้นตัดๆอย่างเงี้ยจะขับยากกว่า
รองเท้าผ้าใบอะไรก็ได้ ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่าเวลางอๆอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ถูกครับเวลาเราขับโกคาร์ทเนี่ยส้นเท้าเราควรจะปักอยู่ที่ พื้นรถเนี่ยหรือ floor plate ของรถเนี่ยตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเหยียบคันเร่งสุดหรือเบรกสุดเนี่ย
ครับ เหยียบ เบรกสุด
ส้นเท้าไม่ควรจะยกมาเลยหรือแม้กระทั่งรถมันลอยออกไปนอกถนนตีลังกา
ครับ ก็คือส้นเท้าต้องอยู่
ต้องอยู่ท่านั้นตลอดเพราะถ้าคุณไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะหลุดมาจากตัวรถคุณจะเจออุบัติเหตุแรงๆแล้ว
เพราะว่ามันปลอดภัยอ่ะ นั่นแหละฮะคือเราควรอยู่กับตัวรถนะไม่ว่ารถจะไปไหนเราไปด้วย
เรามารู้จักกันก่อนว่าโกคาร์ทมันมีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่นี่คือคันเร่งครับ
คันเร่ง
ขวาคันเร่งซ้ายเบรก
เร็วเร็ว นี่
อยากเร็วเหยียบ
เรียบเยียบ
อยากช้าเบรก
เบรกคือ
ตรงนี้คือแกนคันชักพวงมาลัยครับ
นี่แหละครับตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้เราเลี้ยวได้นะฮะ
ถูกเวลาเราขึ้นโกคาร์ทเนี่ยเราจะมีท่าขึ้นโดยเฉพาะของมันเราจะก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปให้หมดครับแล้วเราจะเหยียบไปบนเบาะ มือสองมือจับพวงมาลัยจับเบาะ
ดูมีหลักการนะฮะดูมีหลักการเราก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไป
เหยียบนั่งปุ๊บเราย่อตัวลงไปเหมือน F1 ย่อตัวลงไปปุ๊บขาแรกที่เราเหยียบออกไปคือขาซ้ายเพราะเราจะไปเหยียบเบรกเพื่อให้รถมันอยู่กับที่
อ๋อถ้าเราไปถึงแล้วเหยียบขวามันไม่ได้
มันก็ไปเลยครับ
อ๋อตายแล้วอันตรายอันตรายเช็คบิน
เรียบร้อยเช็คบิล แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆนั่งลงไปปุ๊บนี่คือท่านั่งที่ถูกต้องครับ
ครับ
จับพวงมาลัยเราจะจับตรงนี้ก็ได้หรือเราจะจับสูงขึ้นไปหน่อยก็ได้ถ้าเราจับสูงขึ้นไปหน่อยเราก็จะมีแรงกด ที่ ล้อหน้ามากเพิ่มขึ้นอีกนิดแต่มันจะใช้แรงมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
คืออันนี้เหนื่อยหน่อยเอาแบบไม่เหนื่อยฮะ
เอาแบบไม่เหนื่อยจับตรงนี้ครับ
โอเคครับ
ลองขึ้นดูครับ
อันแรกคือก้าวข้ามผ่านข้ามไปตรงนู้นเลย
เหยียบก้าวข้ามมาเลย จับนี่ก่อนจับ
ข้ามไปอีกคันหนึ่งจั
จับแล้วอีกมือนึงจับเบาะ
บหัวท้ายก่อน นั่งยองก่อนแล้วขับอย่างนี้แหละ
ซ้ายซ้าย ซ้ายไปซ้ายไปโอเค
เหยียบเลยโอเค
ซ้ายไปขวาตาม
โอเค
เยอะไป
แล้วเวลานั่งนะครับ posture ที่ดีของโกคาร์ทก็คือ
ครับผม
แขนหุบ เพราะว่าตรงนี้คือโซ่
อ้าว
อ้าวโอเค
ฉะนั้นแขนอย่ากาง
น่ากลัวละ ครับผม
ทุกอย่างตรงนี้คือถังน้ำมัน
ครับ
ครับ
แขนอย่ากางมาเพราะเราเลี้ยวนิดเดียวอยู่แล้วหลัง
ประมาณนั้น
พิงมาให้เยอะ
ครับ
พิงมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่า
ครับผม ชิดเลย
ได้มีแรงอ่ะ
รถเนี่ย ถูก shift weight ครับเพราะว่าการขับเคลื่อนเนี่ยมันอยู่ที่ล้อหลังถ้าเรากดน้ำหนักตัวเราเนี่ย ลงที่ล้อหลังได้มากเท่าไหร่ มันก็จะไปเร็วเท่านั้น
ครับ
เช่นเดียวกับการเบรกและการเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยเลี้ยวให้แน่นแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวเข้าไปอย่ากระตุกอย่ากระชากครับคือเราจะใช้มือเนี่ยดันปึ๊ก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 
ถ้าเกิดขับยังไงแบบมีทริคปลอดภัยไหมฮะทำยังไง
มี trick เหรอครับ trick เนี่ยไม่มี แต่ มันเป็นการทำงานของร่างกายมากกว่าเราจะไปในที่ที่ตาเรามองถ้าเกิด
เราอย่าไปมองวิวทิวทัศน์
ถูก
เราอย่าทะลึ่งไปเห็นเฮ้ยป้ายโฆษณาอะไร
มองถนนไว้มองข้างหน้า
ถูกอย่ามองกองเชียร์อย่ามองใครเลย
วะ นะฮะ รถอย่างนี้เนี่ยสมมติว่าโต้งขับแล้วชอบอะอย่างเงี้ย South Side อยากซื้อขับคนละคันเงี้ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะกูคัส
โอ้ยถ้าใหม่ๆหนึ่งนี่ก็มีประมาณที่จอดอยู่ข้างในนู้นก็
เอาถูกสุดๆแบบกี่ซีซีก่อน
ถูกสุดๆก็คือเหมือนอย่างผมซื้อมาอย่างนั้นคือผมซื้อ second hand
ครับ
ผมก็ซื้อประมาณ 4-5 หมื่นคุณสามารถซื้อรถได้ตั้งแต่ 60,000 จนถึง 200,000 น่ะ
ได้รู้เรื่องของราคารถแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราทำพังเนี่ยเราจ่ายยับแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นขับแบบปลอดภัยกันหน่อยนะเดี๋ยวให้พี่โตไปเซ็ตรถให้เราก่อนนะฮะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาน้องโต้ง
ครับผม
2P ของเราเนี่ยไปนั่งคุยเรื่อง Love Story กันก่อนเพราะเดี๋ยวกลับมาอาจจะน็อกคุยไม่ได้ <laughs> คุยกันก่อนครับ Love Story ครับ เอาละครับมาคุยเรื่องความรักในช่วง Love Story นะครับ ความรักอย่างแรกกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งกีฬาเด็กๆเล่นบาสก่อนแล้วมีอีกหนึ่งกีฬาที่เล่นอยู่แล้วทุกวันนี้กลับมาเล่นอีกคืออะไร
ครับ เทนนิสครับคือเทนนิสที่เล่นก่อนบาสอีกเทนนิสที่เล่นตั้งแต่เอาสมัยประถมเลยสมัยแบบ
จริงจังไหมอย่างเงี้ย
จริงจังไหมอะครับก็ไม่ได้แบบเป็นนักกีฬาอะไรไม่จริงจังเท่าบาสแต่ว่าชอบเพราะว่าแถวแถวบ้านเนี่ยมันจะมีเมื่อก่อนจะมีเป็นแบบสโมสรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าชอบ ผู้หญิงที่สวยหรือว่าไม่
สวยสวยแต่กลับมาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย
สวย สเก็ตบอร์ดด้วยวินเทจมาก
ก็ เพราะ เด็กๆก็เล่นสเก็ตอะไรเงี้ยก็กลับมาเล่นกลายเป็นก็ตอนนี้ก็ได้ทำอะไรที่แบบชอบเด็กๆเคยทำ activity
ใต้พานพระราม 8 นะถอย
แต่ว่าผมจะเล่น
ollie ยาวใต้สะพาน
ตอนภูเก็ตเนี่ยจะเล่นอยู่ตรงสะพานหินนี่คือจุดกำเนิด South Side เลยเพราะว่าทุกคนเจอที่สนามสเก็ต
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเด็กฮิปฮอปก็จะเล่นสเก็ตบอร์ด
ใช่
สมัยนี้ก็ย้ายมาเล่น wakeboard หน่อย <laughs> หรือว่าสมัยนี้ก็สมัยหนึ่ง
สมัยหนึ่ง สเก็ตบอร์ดเนี่ยคือเล่นแบบว่าแค่ไปเอาแผ่นมาแล้วก็แบบมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วมาไถเล่นมาเล่นบ้างแต่ว่าเทนนิสเนี่ยคือไปเล่นแล้วก็แบบเหมือนไปเริ่มซ้อมจริงจังอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เป็นแรปเปอร์อาจจะไม่ค่อยได้เจอตามร้านข้าวแกง แรปเปอร์ไปกินข้าวกันที่ไหน
<laughs> เปิดกินข้าวที่ไหนนี่เป็นคำถามที่ตอบยากมากครับก็จริงๆผมอยู่แถวๆเอกมัยทองหล่อก็วนกิน
บ้านซอยบ้านผมมีซอย38กินไหม
เอาละครับไปบ่อยครับ38บะหมี่เกี๊ยวตรงไอ้หลืบๆอะอร่อยสุด
38 ลืมๆนะ
ไปบ่อยครับก็
มีเบอร์เกอร์เลยนี่
จริงๆแล้ว ได้ข่าวว่าคนต่อแถวเยอะมาก
อ๋อไม่ได้กินหรอกฮะร้านใหญ่มากแล้วจริงๆแล้วอาหารที่คุณชอบแบบจริงๆจังๆคือ
ชอบจริงๆจริงๆชอบหลายอย่างมากชอบกินซูชิชอบกินบะหมี่
บะหมี่
ถ้าเกิดตื่นมาตอนเที่ยงๆเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ย
อะไรก่อน
ผมจะวนหาบะหมี่อร่อยๆกินกันไม่รู้เป็นอะไรต้องกินแบบตื่นมากินบะหมี่
เอกมัยมีชี้เป้าไหมเอกมัย
โอ้โหผมกินมาทุกร้านอันนี้รับประกัน
แซว
โดนมาแล้วซอย 49
ตอนเช้า แซวอร่อยมาก
ลุ่งเรืองนะ อะไรวัฒนาพาณิชย์
โอ้โหนั่นร้านกุ้ยอุ๋ย
โดนมาทุกร้านนะ อ๋อใช่ไปกินบ่อยครับไปกินบ่อยไปกินบ่อยแถวนั้นมันก็มีร้านซูชิเยอะแล้วก็ชอบไปกิน
ร้านไหนอะฮอตโมโน
มีฮอมโนมี มัสซามีโทโร่อะไรเยอะฮะเยอะเยอะพอๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่า
คุยเรื่องความรักบ้าง love story ตอนนี้ มียังมี
ครับ ก็
สาวๆที่ร้าน
มีคนที่คุยคนที่คบอะไรอย่างงี้โอ้โหคนไทยครับคนไทยครับ
อันนี้ import ไหม ไทยแท้เลยเหรอ
ไทยแท้ครับไทยแท้
ถ้าเกิดสมมุติว่าสเปคคุณจริงๆเนี่ยใช่อย่างที่ทุกวันนี้เจอไหม
โหสเปคผมมีเยอะมากเลยชอบไปหมดเลยอะ
อย่างเช่นแบบดาราสักคนแบบใช่เลยคนนี้
มันมีเรื่องหนังเรื่องนึงที่เคยดูแล้วมันแบบ ทำให้รู้สึกแบบโอ้โหเคลิ้มแบบอินมากแคทเธอรีนซีตาโจนส์ครับมันมีเรื่องนึงเขาเล่นเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่พูดง่ายๆคือจับผู้ชายรวยๆคือทำยังไงก็ได้
เคิมเลยเหรอ
ให้คนพวกนี้มาแต่งงานกับคุณแล้วเขาก็จะมี trick ที่จะฮุบสมบัติหมดเลย
ไอ้ยะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เขาจะ acting แบบ flirt สุดๆโปรยเสน่ห์สุดๆทำคือสายตาทุกอย่าง
ก็คือแบบเห็นแล้วเราหลงเลย
โอ้โหนอนดูแบบ oh my god
เอาไปให้ฉันหลงเลย
อย่าประมาณนั้นเลยฮะ
หลงเลย
ก็นี่ก็เป็นแบบว่า ยิ่งด้วยบทด้วยอะไรแล้วมันก็ยิ่งแบบ
ก็ทำให้เรารู้สึกหลงรักตัวละครตัวนี้แล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องหนังสักเรื่องหนึ่ง
รักมาก
ช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับหนังหนังเรื่องหนึ่งที่แบบ
ตามจริงหนัง
ชอบมากสุด
ชอบเยอะมากแต่ว่าเรื่องนึงที่แบบประทับใจแล้วก็ดูมันตั้งแต่เด็กแล้วดูทุกวันนี้เป็น10รอบก็ยังไม่เบื่อ Back to the Future 3 ภาคที่ประทับใจพอเราชอบแล้วมันสนุกใช่ไหมครับแต่พอโตมายิ่งทำให้ดูเป็น10รอบก็ยังไม่เบื่อมันมีสเก็ตบอร์ดลอยฟ้าใช่ไหมฮะ
รองเท้า แบบในหนัง
ซึ่งมีข่าวมาว่า
มีคนทำแล้วเหรอ
กำลังทำอยู่ซึ่งมันจะมีเกิดขึ้นจริงๆสิ่งในหนังเรื่องนั้นนะทุกวันนี้
มันคือ
เป็นเรื่องจริงเกือบหมดแล้วซึ่งนั่นเป็นจินตนาการ
ทั้งหมด
innovation ที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อะฮะ
นี่แหละ
เพราะฉะนั้นเลยเป็นเรื่องที่แบบว่าดีที่สุดตั้งแต่เคยดูมามึง
Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean?
He's sending Marty 30 years back in time.
It worked!
Back to the future.
กลับมาที่เมืองไทยต่อไปหนังที่คุณไปร้องเพลงให้
ยอด ก็หนังเรื่องนี้ชื่อมันเปลี่ยวมากครับ
นะฮะ
ก็ South Side ได้ มีโอกาสไปทำเพลงให้หนังเรื่องนี้อธิบายเป็นคำพูดยากเพราะมันเป็นอาการเวลาคุณเปลี่ยวอาการเวลาอยู่คนเดียวเวลาคิดไปเอง
มันนอยนะ
เป็นอาการน้อย
มันเลยเข้ากับเพลงของเราเลย Paranoid
ใช่เราก็เลยคิดแล้วเอาแล้วมึงเอ้ยยากแล้ว
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ให้มาทำเพลงหนังที่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเราก็เลยตั้งชื่อเพลงนี้ว่าเป็นชื่อเพลงว่า Paranoid แล้วกันแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะแต่งยาก
นี่คือเพลงประกอบนะครับชื่อเพลง Paranoid หนังเรื่องมันเปลี่ยวมากนะครับนี่คือหนังที่
Paranoid ครับ เป็นเพลงที่แต่งยากมากเพลงหนึ่ง
ใช่นะฮะแต่ว่า South Side Phuket ทำเพลงประกอบหนังเรื่องนี้และหนังเรื่องนี้กำลังโดนมากตอนนี้นะฮะก็ใครไม่ดูไปดูด้วยอย่าลืมดาวน์โหลดได้เพลงนี้โหลดไง
ครับ ครับ ก็ดอกจัน1238008ครับอันนี้โหลดทั้งไทยเททั้งค่ายทั้ง South Side I am Mindset ทั้งค่ายครับผม
ครับ ต้องให้บอกก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราให้คุยกันก่อนเดี๋ยวเบรกหน้าจะพาไปขับอาจจะจำอะไรไม่ได้
ครับ เพราะว่ามันเปลี่ยวมาก
มันเปลี่ยวมากขับคนเดียว paranoid แน่ๆนะฮะอ่ะเบรกหน้าครับยังอยู่กับโต้ง South Side Phuket นะครับและจะพาเขาไปขับโกคาร์ทครั้งแรกกันครับ
Yeah
ครับ
หมุนคอ warm up หมุนแขนนิดหน่อยเพราะไม่นั้นลงมาเดี๋ยวมีไหล่ยึดมือเก่ง
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็
เฮ้ยใจเย็นฮะ
<laughs>
เปล่าเนี่ยไหวไหวเปล่าเนี่ย ไหวเปล่าเนี่ยไหวไหวเปล่าเนี่ย